ดีค่ะ วันนี้พี่วันมาแนะนำนะคะ สายสะพายไหล่นะคะ หนึ่งนิ้วความกว้างนะคะ ตรงนี้ หนึ่งนิ้ว ความยาวมีถึง หกสิบห้า เซนติเมตร สะพายไหล่ตัวเล็กตัวใหญ่สะพายได้เลยนะคะ ปลายเป็นหนังแท้นะคะ เจาะรูให้เรียบร้อย แล้วเราก็ไปเย็บตามรูนะคะ ส่วนสายผ้าฝ้ายเนี่ยเป็นสายผ้าของทางเกาหลีเขาจะก็จะหนาเป็นพิเศษนะคะ แน่นหนาแน่นไม่เทอะทะนะคะ ค่ะ วิธีใช้ถ้าเรามีกระเป๋าทรงแบบ ทั่วๆไปนะคะ แล้วเราก็เอามา เย็บติดนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงปลายตรงหนังเราก็ไว้ขอบกระเป๋าตรงขอบกุ้นนี่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีกุ้นก็เอาไว้เกือบๆขอบกระเป๋านะคะ กะระยะประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ เห็นไหมคะ เท่านี้เราก็จะได้ สายสะพายไหล่น่ารักน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เรามีจัดโปรโมชั่นนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ